สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวลัดคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้ก็จะมาส่งของให้แม่คือเก่าเนาะว่าเฮาก็บ่มีคลิปอีหยังหันนะก็ได้สิมามื้อนี้เดือนนี้ก็จะส่งของให้แม่เองเนาะส่งก่อนสิ้นเดือนเดือนนี้เพราะว่าไปซื้อของมาแล้วเนาะแล้วก็ครีมดัดเบิดเนาะแล้วก็ได้จะส่งแล้วก็เป็นของอ้ายเนาะบ่แม่นของรัฐอ้ายเพิ่นมาให้ฝากแล้วก็ของรัฐก็มีเล็กๆน้อยๆเนาะซื้อให้แม่เนาะก็มีพวกโอวัลตินอีหยังคือเก่าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อเนาะว่าเราจะได้หยังให้แม่เนาะเดือนนี้เนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวตอนนี้กำลังสิค้นลงไปเนาะเพราะว่าเอาขึ้นมาไว้เทิงเฮือนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อนี่เนาะพี่น้องก็คือของ อันนี้เป็นพวกผ้าถุงเนาะเดี๋ยวเราจะลงไปจัดอยู่ดุมเนาะตอนนี้กำลังขึ้นมา อันนี้เป็นของที่จะเอากลับอะตอนนี้กำลังในเที่ยวหนึงเนาะ <laughs> เที่ยวที่สองตอนนี้พี่น้องนี่เป็นมาม่าเป็นพวกอันนี้เนาะสะพายเอาก่อน เพราะว่าต้องเอาลงไปจัดอยู่ข้างหน้า <laughs> เนี่ยเนาะสั้นๆเด้อพี่น้องหมูว่าเบิดแล้วหรือบ่โอ้ยยังต้องเอาครีมลืมเอาครีมไหมสีฟ้าครีมนะแต่ว่าลืมเอาครีมนี่เนาะครีมวันละก็จะเอามาสักสามโลเนาะมาใส่นี่ก่อนเมื่อยเมื่อยพี่น้องบ่แม่นเมื่อยยังได้ข่อยอวดขึ้นบ่ได้จังไหนบ่นี่คือเมื่อยก็ดอกนี่เอาเมื่อเอาเมื่อสามโลสิเอาเมื่อแต่ไข่มุกเดี๋ยวเอาขมิ้นอีกก็ได้ขมิ้นอีกจักสี่ห้าอยู่บ้านน่ะขายครีมน่ะขายดีกว่าอยู่อยู่ผีเพราะว่าอยู่ผีรัดบ่ค่อยไปว่าอันนี้บ่จักกับไผนะก็ได้แบบอาจจะบ่ค่อยมีเนาะตอนนี้กำลังลงบันไดด้วยพี่น้อง
พี่น้อง
<laughs> ไปแท้แท้ที่จะบาทสิโซไฟแหงเฮาได้เฮาน่ะโซไฟแหง <laughs> เอาลง
เอาไปสิ
ต้องติดแม่ยาวแค่นี้ก่อน
กรุงเทพส่งปลาแห้งให้มันนอกกินเด้อพี่น้อง
อยู่บ้านรัดนี่แห้งอืดเดือนนี้บ่ค่อยมีปลามีปูคือสมัยก่อน
เดาะเลยอ่ะ
นี่เอาเก็บแล้วเอากระดาษไปตอนนี้เอากระดาษสิมาเอาก็ไปซื้อกองเคอดีมาเนาะพี่น้อง การที่ก็โหกโหกโหกเพราะว่ามันติดอยู่แล้วค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่ากล่องนี่ของสิเบิดหรือบ่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าสิเบิดบ่กล่องเฮา ต้องติดแน่นๆเนาะเพราะว่า เพื่อหอดมันก็สิแบบ
เอ้า
นับเลยลงมา
อ่ะยังเราก็เอาครีมเนาะ
ก็ สิเอาใส่เนาะเป็นครีมก่อน ครีมก็เอาสามโล
สามโลอ่ะ
อืม เอาไว้ขายพอดีแล้วเอาเมื่อบานเบิดพอดีบ่มีทุนหมุน <laughs>
เอามาให้แม่แบบ
เออ ซุมื้อนี้ก็หมุนอย่างแรงอันนี้ก็จะเป็นขนมเนาะพี่น้องปิดหนึ่งใหญ่เติบ
อาหารเสริมแม่
อันนี้ก็จะเป็น มันประมาณแบบนี้บ่
ได้สามถุงสี่ถุงเองบ่เดือนนี้ สิจะซื้อให้นางน้อยลงได้นี่ โอ้
แชมพู
ใส่ดีกว่า
แชมพูสอง
ยาสีฟันหนึ่ง
ยาสีฟันเทพไทย แบบคลิปคลิปนี้แบบมีแต่มีแต่ส่งของแล้วนะคลิปนี้บ่ได้มีเวลาบ่แม่นว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิปเดะแต่ว่า บ่รู้ว่าสิถ่ายอิหยัง
เอ้า อันนี้เอาเมื่อนำมานี่
อืมเอาวางใส่อันนั้น
บ่บ่
เบื่อคนว่ะ
อืม
อีนูประตู <laughs> ขาดไว้
ของแซ่บของนัวพี่น้องเอามือไว้ใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็หาอึดแต่บ้านเราซุมื้อนี้ จะได้เดี๋ยวนี้คือสิมานั่ง โอ้หาแนวกินเนี่ย อันนี้ ก็เอาเมื่อให้ถุงหนึ่ง
อ้าวมันต้องเอาพวกอันนี้มาก่อนนะเอาพวกข้าว
เอาผ้าถุงลงใส่ก่อน
อันนี้จะเป็นขนม
อันนี้จะเป็นยาเนาะสิฝากแม่เอื้อย ยาบ้านแม่แก้ว บ้านแก้วใส เออ ซื้อมากินเองแต่ว่าลองเอามาให้เรากินบัดหามันเซาเนาะแบบ เป็นดีได้อย่าง ภายในว่าซั้น
คานมันหน่อยโถเลย ก็เอาขึ้นข้างบน จัดให้ได้ได้ที่สุดในโลก
พวกมันสบายป่านนี้เขาก็อยู่กันหมดแล้วไปไหน
อ้าวเสื้อผ้าคือบ่ลงเบิด
เดี๋ยวก็ตีขามันสิบ่เบิดเป็น
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
เนาะ
เป็นจะได้วะ
สิบ่เบิดพี่น้องบัดนี้
ไปไหน
นี่แก้โลดนี่ แก้บ่
เดี๋ยวก็ปลาแห้งนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะมีน้องเดี๋ยวจะมีพี่เขามาสอบวินัยนะเดี๋ยวเราต้องกระโดดตบ
ข้อยว่าแล้วว่ามันสิบ่เบิด
หนึ่งร้อยครั้งสาธิตให้เด็กมันดู
เอาแนวมาแปะเอา
อ้าวคุณหัวหน้าจัดการซิ
แปะเอากล่องมาสิแปะ แปะมันใหญ่ขึ้น
เออ
สัวค่ะเท่านั้น
คิดถึงที่เก่าๆที่เราเคยอยู่ บรรยากาศอาชญากรรม
อืมคันบ่อันนี้ก็บ่เอามาก็ได้
บรรยากาศของการทำชั่วมันช่างว่างเปล่า
เอ้ยมันต้องมีวิธีเอาเมื่อให้ได้เบิดเลย
บรรยากาศแบบนั้น มันไม่มีอะไรให้ทำเห็นไหมคุณผู้ชม หัวหน้าไม่อยากเป็นแล้วนายก
หาวิธีลงกล่องบ่ได้พี่น้องบัดนี้
ไม่ไหวเลยเราจะพิมพ์คำสั่งต้องห้ามนั่นก็คือการล็อกดาวน์นั่นเองหรือ purge เราจะทำเหมือน
โอ้ยพัดลมก็บ่ได้เปิด
อย่างสันติทุกคนจะได้ไม่ต้องฆ่ากันทุกคนท่องพร้อมกัน
มันเย็นอยู่นะ
สันติสุข
เอาไปเลย
สันติสุขสันติสุข สันติสุข สันติสุขทุกคนปรองดองกันได้ สันติสุข ทุกคนปรองดองกันได้เห็นไหมล็อกดาวน์ของเราไม่เป็นอะไรฉันเนี่ย
มีอะไรบ้างที่อะไร
ฉันภูมิใจมากที่ได้มาเป็นนายกของพวกนายของประชาชนอันเป็นของประชาชนอันเป็นที่รักแต่ฉันรู้สึกว่าการเป็นนายกเนี่ยอย่ามาบังกล้อง
ชนะอยู่สนะ เอาลง
และฉันคิดว่าการเป็นนายกครั้งนี้มันไม่สนุกเอาเสียเลยมันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องเป็นพยานลาก่อนโลกใบนี้อย่ามาบังกล้องลาก่อนทุกท่านผมจะเกิดชาติหน้าเป็นอาชีพอื่นละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ก็ต้องได้ติมันสิบ่ได้มันสิไปไส
ผมไม่อยากเป็นนายกแล้วผมจะเป็นอาชีพอื่นบ้าง <laughs> พอแล้วฉันลงคลิปพวกไออาชีพนี้นี่ก็ เป็นกันหมดเลยผมคิดว่าผมเคยมีประสบการณ์กับอาชีพนี้ผมเคยโดนลักพาตัวแต่ครั้งนี้ผมจะมาเป็นคนลักพาตัวเสียเองอ่าและนี่ดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์โอ้โหนึกว่าสายจูงหมา
อันนี้ป้าอันนี้มันแห้งแนวแซ่บกว่า
เอาละอย่างที่ทราบประเด็นประกอบของอาพีนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องแจ้งครับแจ้งประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าเราจะทำชั่วจริง
มาม่า มาม่าไว้ ได้อยู่ขนาด
อ่าคิดแนบ
บ่ได้ เอาอันนี้เด้มันไปเอา
โอ้ย
เดี๋ยวไปซื้อกล่องมาไปเอา
เสร็จแล้วเราก็จะใช้วิธีเจได มันจะมานี้
แกะก็ได้ อืมได้เลย
อย่างนี้นะ
อันนี้จะเอาไปทำไม
ยกคุยหน่อย มาฝากแม่มัน
ตายแล้ว
ไม่รู้ตัวมันกำลังทำยาอยู่นั่นเอง
หมดคือออกมาลายเหรอวะ
คือรักนี่เออไอ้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 
จะคล้องเอาขึ้นไปข้างบนแต่มือแดง
เฮ้ยเรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็คลิกขวาเฮ้ยปิดตาแล้วปิดตาปิดตาเฮ้ย
นะ
พี่น้องหาวิธีลงกองบ่ได้จ้า
มาแล้วแล้ว มานี่มานี่ มานี่มานี่ไอ้บ้าทำไมเชือกเฮ้ย
ล่าสุดคือ มันนะ
เอาใส่
ได้แดงได้แดง
ไป
ลงมาโอ้ยมันลำบากเหลือเกินวันนี้อาชีพ
เออแล้วก็เสือมาใส่นี่พวกนี้โอ้ยพ่อ
มานี่มานี่เออเดี๋ยวมาขอโทษ
ของเรือมามา
แกะ หมดแล้วหมดแล้ว
ทำขึ้นทีเอ้า
เรือกระเป๋านี้
จากเราอะอย่างน้อยจะรู้ลึกของเราซะบ้างไปแล้วนะ
เอา
เดี๋ยวนี่นี่ เอาเอา
โอ้เรือมาใหม่วะ
เอา
ล่าสุดล่าสุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล่าสุดแกมาใหม่จ้า
เอามีแล้วนี่ไม่ไม่ใจเย็นมองอะไรมองก็ตายอยู่นี่มองอะไรมองอะไร วันนี้ผมเป็นอาชีพ carry ครับ ไม่ใช่แทงนะจะบอกให้เป็น carry ซึ่งเป็นอาชีพ
เอากระเป๋านี่
custom job ที่ผมสร้างขึ้นมานั่นเองจะบอกว่า
รับมา
carry นะ
โอ้มันอยู่ในนี่อ่ะ
A U S A S มีแฟนบอกได้เลยว่าพร้อมรบ
มันคือนี่นะมาว่างไว้นี่ไง แม่นบอก
บ้า
เอาเสร็จก่อน
และอีกอย่างหนึ่งอาชีพผมทำบิตคอย
โอ้กินยางไหวเลยจ้า
เรียกได้ว่าเป็นทหารรับจ้างที่ทำบิตคอยไปในตัวและแน่นอนตอนนี้ร้านผมกำลังเผชิญกับโลกมีคนแอบอ้างปลอมตัวเป็นผมไอ้พวกที่แปดโมงกุฎมันไม่ค่อยดีมันแอบอ้างว่าผมชื่อชื่อเรามิสเตอร์นินจาอาชีพนี้แจ้
จะไปจะมาจะมากับอันนั้นบ่ได้
เฮ้ยไอ้หลงเปิดประตูตรงนี้นะเองไม่เปิดใช่ไหมไอ้หนูไอ้หนู
ไหลล็อกเลย เป็นความสามารถ ตอนนี้หัวร้ายละ
Open this door please thank you เล่ด้วย โอเคเฮ้ย What are you doing Why you
นี่เนาะพี่น้อง ล่าสุด น้องนางเอาหาวิธีจ้า
ตามมาทำไม
ลงบ่รอดจ้า
แรงแรงบันดาลใจไหนบอกว่าเป็นตัวป้ายมาเดี๋ยวจะตรวจตรวจล็อกเลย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 
เออ
แรงบันดาลใจของอาชีพ
แน่นตึกตัก
แกะอีกตัวนี้ค่ะ คันใหญ่มันหลอด เออเอา
ย่างอีกถุงเสื้อผ้าถุงหนึ่ง
<laughs> พี่น้องล่าสุดแกะคือเก่าจ้า เออ นี่ เด็กน้อยมากินในบ้านเฮา มาม่าเผ็ด
พี่น้องพอดีเลย
เอามือออกเบิ่งเนี่ย หล่นจ้าพี่น้อง
น้าไปหาน้ำที่มะ เย้
เออ
อาจสิตึงๆแน่เด้อพี่น้องเอ้ย อาจสิได้บาทอยู่หรอกค่าส่ง
<laughs> ตายโดดวันนี้ โอ้ my god เดี๋ยวเราสิวางก่อน
ไหนดูสิฮิตแมนเรามีอะไรบ้าง
เอากระดาษมาแปะกัน
มีล่องหนด้วย
ไหลอยู่ติดก่อนคอยเอามาแปะ
อยู่ใช่แล้วนะ
โอเคแล้วก็มีอะไรอีกปืนเก็บเสียง
เดี๋ยวฝากกัน
เอาต้องแม่ไปทางนี้ก่อน
เดี๋ยวเรามาดูเป้าหมายของเราในวันนี้ดีกว่าเป้าเป้าหมายเรามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวฝากกัน
เอาได้ปะ
อย่าดึงแห้งกดที่สกอตเทปมันยิบ
อย่ากลัวเลย
จากเรา เราเน่ะมันสเตลระดับขั้นเทพ
สุดยอดจ้า
แล้วเราก็ได้เป้าหมายเป้าหมายคือเด็กที่มันพูดถึงว่าเรา
เป็นไง
และเป้าหมายคือเจ้าหนุ่มคนนี้ที่ว่า ผมว่าเราต้องเดินออกนอกตลาดเราต้องเดินให้คนมาจ้างเราแต่ในวันวันดู
เราไปติดเอเพื่อดี
นะ
แกวันตายของแกแล้ว
ติดกับ
ใจซะแกโดนฉันฆ่าออกคลิป
เอาวะเอาก่อนเนาะ
แกนี่คนเหรอ
นี่มันจะได้เขียน
นะอีกนะ
เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย
ไปเอาปากกาเขียน ยังกับ แม่ไซส์สูตร
เดี๋ยวไปเอาปากกามาเขียน
You are going to die. There's no hitman in one world.
เอาต้องเขียนไว้หน้ากล่องเนาะเพราะว่า เมื่อวานมันจะสิได้ง่าย
หวังว่าตาเนี่ยเราคงจะได้เป้าหมายสักที
ใส่
ซอเสือ มีหัว หน้า ลง
คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ
ใส่แขกนำบ่
คุณตำรวจ
ใส่เมืองนำบ่
เขียนเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวกะสิไปส่งด้วยไปมันสิคำเท้าเลย กะเขียนซื้อให้แม่เดี๋ยวเขาก็สิไปเขียนที่อยู่ส่งลูกเนาะเดี๋ยวจะไปเครือดีเดี๋ยวแจ๊กะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามให้เฮาเด้อนี่กะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปส่งของให้แม่คือเก่าเนาะ
ประมาณยี่สิบโล
เดี๋ยวเราไปกันเลยบ๊ายบาย